สวัสดีครับ อยู่กับผมเนมี่นะครับ ในช่อง NAMEYGG แล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม Arknights กันอีกเช่นเคยนะครับ ผมรู้นะครับว่าทุกคนเหงา ผมก็เหงาเหมือนกัน ดังนั้นนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเคลียร์ในส่วนของด่านเล็กๆน้อยๆที่ผมได้ดองไว้เมื่อนานมาแล้วนั่นเองนะครับ นั่นก็คือด่าน H แปด หนึ่ง นั่นเองนะครับ ผมว่าไอ้ด่านนี้มันก็ไม่ไม่น่าเล็กเท่าไหร่นะครับ ผมจะเรียกไอ้ด่านนี้ว่ายังไงดีครับเนี่ย น่าจะเป็นด่านนรกแล้วกันนะครับ เพราะว่า H ก็ Hell นะครับดูทรงแล้วนะครับ เพราะว่าด่านแม่งก็ยากชิบหายเหมือนกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เบื่อไหมครับที่ไม่รู้ว่าจะจัดทีมอะไรดี จัดโหดไปก็ไม่ challenge จัดทีมที่ใช้ยากๆ ก็เล่นไม่ผ่านสักที ดังนั้นนะครับ วันนี้ผมจะมาเสนอวิธีที่จะแก้ปัญหาเหล่านั้นนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็จะเข้าไปที่โฟลเดอร์ของผมแล้วที่ผมได้ทำการ list อ่าโอเปอเรเตอร์นะครับที่ขึ้น อี สอง นะครับ รวมไปถึงโอเปอเรเตอร์สามดาว สอง ดาว แล้วก็ หนึ่ง ดาวนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับให้คุณทำการเข้าไปที่ส่วนของ Google Chrome หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ พิมพ์ไปนะครับว่าวงล้อสุ่มสุ่มไอ้สัตว์สุ่มใจะเย็น นี่นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกอันนี้เลยนะครับชึบ นะจากนั้นก็ทำการเปิด Notepad ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการคุมทั้งหมดเลย นะครับเออสักครู่นะครับ ชึบ โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็เอามาวางในส่วนของช่องว่างๆนี้เลยนะครับชึบจากนั้นก็ทำการกดสลับก่อนนะครับ เพราะว่าหกดาวมันอยู่ใกล้กันนะครับ เดี๋ยวมันจะ ไม่ challenge นั่นเองนะครับผม พอนะพอพอพอใช่แล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสุ่มโอเปอเรเตอร์เพื่อจะใช้งานนะครับ จะได้ไม่น่าเบื่อนั่นเองนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เราก็กดเพื่อหมุนกันเลยนะครับ สปอตนะครับไอ้สัสต่อเลยนะครับ กิฟฮาร์ด โอโอชิกุมา แฟนทอมต่อกันเลยนะครับสำหรับตัวที่ห้า เจสสิก้านะครับ เซิร์ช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  พ่อมึงอะ เซิร์ชเซิร์ช Oh my fucking god oh shit ตอนนี้ได้มาเจ็ดตัวแล้วนะครับเหลืออีกอ่าห้าตัวนะครับต่อกันเลยนะครับ ตัวที่แปดนะครับ เมอร์เทิล วอฟาลิน เชรา เคอเรียนะครับตัวสุดท้ายนะครับ ไม่ คลิกนะครับก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับโอเปอเรเตอร์ที่ผมสุ่มมาทั้งหมด สิบสอง ตัวนั่นเองนะครับได้แก่นะครับสปอตนะครับคลิฟฮาร์ดนะครับโฮชิกุมะนะครับแฟนทอมเจสสิก้าแคสเตอร์ทรีนะครับเซิร์ชนะครับเมอร์เทิลนะครับบอฟลินเชล่าแล้วก็เคอเรียแล้วก็คลิกนั่นเองนะครับงั้นเราก็มาจัดทีมกันเลยนะครับ
皆を守る盾となろう。
Mission start กันเลยนะครับบอกเลยนะครับว่าการสุ่มครั้งนี้ซื่อสัตย์ล้วนๆนะครับไม่มีการโกงแต่อย่างใดนะครับ อย่างนี้นะครับที่มันให้อ่าเมอร์ทัลมาให้นะครับจะได้เล่นง่ายๆหน่อยนะครับแล้วก็ search นะฮะ
敵の上味方の世話だけで時間がいっぱいいっぱい。
อ่ะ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  ยิงตัวประกันผมเฉยนะครับไม่ได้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 เฮ้ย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 ผมผมลืมผมลืมโอ้กูว่าแล้วไอ้สัตว์ ดีนะครับที่เขามี search มาให้นะครับมันก็จะง่ายแบบนี้นะครับ
悪くない場所だ。
นี่นะครับโคตร easy game easy life เลยนะครับนะฮะแต่ตัวประกันจะตายแล้วไอ้สัตว์ว่า อืมยังจะมาตีตัวประกันกูอีกเดี๋ยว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 
みんな、こっち来て。
อืมทำไมรู้สึกว่ามอนมันเริ่มโหดขึ้นวะโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เออเออเอาเชี่ยตายหมดเลยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 แป๊บเฮ้ยไปจบพ่องอ่ะ โอ้ ว่านี่น่าจะพอตั้งตัวได้แล้วนะครับ ตั้งตัวได้ก็เชี่ยแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
使え。
โอ้ย เข้าไป What the f
この角度から来ると。
โอ้ โอ้โห อ้าวฮะ อ้าว
行く。誰
ว่านี่น่าจะเป็นแผนที่ดีนะที่ผมไปทำการตั้งรับไว้นั่นเองนะครับนะชึบ
行くよ。
เดี๋ยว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  มันจะตีเจ็บเกินไปแล้ว
一匹も逃げられると思うな。
นี่นะครับ มี search ทุกอย่างก็ easy game easy life นะครับนี่ครับผมไม่ต้องคิดอะไรนะฮะ
私は 話しません。
อืมอ๋อเดี๋ยวตัวประกันนะครับเดี๋ยวเราปล่อยตัวประกันแป๊บหนึ่ง
安心なさい。
โอเค
みんな、助けに。
พวกนายเป็นอิสระแล้วเข้าไปเลยวัยรุ่นนั่นแหละนั่นแหละโอ้โห โอเคนะครับเราก็จะไปต่อกันเลยนะครับสำหรับด่าน H แปด สอง นะครับเหมือนเดิมนะครับทีมสุ่มนะครับไม่ไหวค่อยว่ากันนะครับ ด่านนี้มันคุ้นๆนะครับ กลัวอะไรสัตว์ ชิบหายแล้วโอ้โห ชิบปิ้ง ชิบชิบพ่องเผาแม่ง อ่าคิดกูไอ้ซ่าไม่เชื่อพ่อโอ้ เชื่อชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชุบ
悪くない場所だ。
โอ้ยหลุดไปแล้วหนึ่งโอ้หลุดไปแล้วสองหลุดไปสามโอ้หลุดไปแล้วหนึ่ง
了解。私の仲間を傷つけたければ力にしてもらおう。
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โอ้
手加減はしませんよ。
โอ้
中です。誰一人通すものか。
โอ้เลือดโปรไฟล์กูไอ้สัส
はいよ。
จริงมันก็มีหลุมนะครับผมสามารถใช้คลิปฮาร์ดดึงลงได้นะครับดึงทรงไม่มีอะไรก็วางครับวางไม่ต้องคิดอะไรเยอะไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับตอนนี้จังหวะนี้ต้องคิดอะไรละ
敵への情けは無用よね。絶対許しません。
แฟนทงแฟนทอมมีก็วางวางเข้าไปตายห่าเฮียว่าละ โอ้โหนี่ขนาด search ติดทำโอ้ เหรออ๋อ
ここだね。シルバーアッシュの名に
อืมเอาคลิป hard ไว้นี่แต่แรกก็น่าจะ work นะฮะ
治療開始。
แล้วพอมันเดินมาก็ดึง
シルバーアッシュの名に
ชึบตกหลุมนะครับผู้ชมผู้ชม
つけないわね。あら、もう手加減はしませんよ。
ไหวปะวะไหวปะวะ อู้เฮ้ยผู้ชมตัวเดียวเองโอ้โอ้พอมันเข้าไปแบบ อีกนิดเดียวคุณผู้ชมอีกนิดเดียว
素人は崖から落ちちゃうって決まってるんだよ。
โอ้ยมันเลื่อยมันเหลือแค่นั้นเองอะ what the fuck
行ってみる。受け
เราจะทำทุกวิถีทางนะครับให้สามารถผ่านไปได้
オッケー。
ย้ำนะครับว่าทุกวิถีทางนะครับไม่ว่าจะยังไงก็ตามเราจะทำ
みんな
ให้สามารถผ่านไปได้นะครับ
捕まえ
โอ้ยเริ่มก็เหลือเท่าเดิมไอ้แสบนี่นะครับเลือดทารุล่าเหลือครึ่งหลอดแล้วนะครับเพราะว่ารอบนี้น่าจะน่าจะแบบสามดาวแล้วนะครับดูทรงแล้วนะครับแต่ว่ามันเผาสองตัวดีประเด็นอ๋อคือตอนทารุล่าเผาตัวเดียวเนี่ยมันยังพอได้นะครับแต่ถ้าเผาสองตัวนี้ตัวใครตัวมันไอ้สัตว์
逆襲。
มันเผาแรงจังวะไอ้สัตว์
ここだね。素人は
นี่ครับต้องคอยดูนะครับไม่ให้เลือดทารุล่าเนี่ยต่ำกว่าห้าสิบแต่ว่าเกือบที่จะต่ำกว่าห้าสิบนะครับคอยระวังไว้นะครับครับพอถึงประมาณตรงนี้นะครับอีกอีกอ่าจะสังเกตได้ว่ามันจะเต็มหลอดเต็มดำนี่นะครับแต่ทารุล่าเข้าสู่ร่างสองแล้วโอ้ my god เริ่มใหม่ดีกว่าเฮียเลยสัตว์
私に指図するな。死ね。
โอเคนะครับเราจะค่อยๆดูนะครับว่าอย่าให้เลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าให้เกือบต่ำกว่าห้าสิบนะจะไหวไหมเนี่ยไอ้ซ่าตายหากันหมดเลยเนี่ยไหวไหมเนี่ยโอ้ยมันวิ่งมาสองตัวแล้วคุณผู้ชมโอ้โหตายหาหมดเลย
レーバチェイン。
เออนั่นแหละนั่นแหละเอาดิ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 ดิเอาดิเอาดิเอาดิเออเอาเปล่าเอาเปล่าเออเอาเปล่าเอาเปล่า
手加減はしませんよ。
มันจะเหลือไว้ทำไมเรื่องแค่นั้น
言われなくても分かってる。
โอ้ร่างสองพ่อมึง
いや。
อุ้ยนิดเดียวเองความไม่ตัวนะอุ้ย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 พ่อมึงอะเฮ้ยพ่อไปพ่อเป็นท่อมกูตีทีเดียวได้ไหมแบบทีเดียวอะขอทีเดียวอะขอทีเดียวอะขอทีเดียวไอ้สัตว์เออพ่อมึงอะ
ところだ。うわ、そういうところだった。
เฮ้ยทำไมแบบตัวไวจะเชียผมเริ่มไม่ไหวละผมขอใช้ตัวช่วยเอาเป็น passenger แล้วกันครับไปอืมกูเริ่มไม่ไหวแล้วนะกูเริ่มไม่ไหวแล้วนะอืมเริ่มไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวนะ
ここだね。シルバーアーチの名に誓って。
皆を指す私が狙っているの。
อืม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 
ドローン飛べー！
เออ โอ้ ไปพอจบคลิปไม่ไหวละ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสองด่านที่ผมได้ดองไว้นานแล้วนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ผมต้องใช้ตัวช่วยนะครับเพราะไม่งั้นไม่ไหวจริงนะครับสมองผมจะระเบิดอยู่แล้วนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับถ้าคุณได้ยินเสียงช็อตๆที่ไมค์ผมนะครับหรือว่าเสียงอะไรตึงๆๆเนี่ยอ่าก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็กำลัง หาวิธีแก้มันอยู่นะครับ ก็สุดท้ายนะครับถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับก็อย่าลืมกด LIKE นะครับได้ใจกด sub ใส่ใจกด SHARE เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม